นี่เด็กรวมกันสี่ห้าคนเนี่ย เขาก็สงสัยว่ามานั่งทำไม
แล้วผมถามว่าตอนนี้มันมีพรกฉุกเฉินเหรอ
มันไม่มี
อ่าไม่มีแล้วคุณมาจำกัดสิทธิเสรีภาพประชาชนทำไม
ผมไม่รู้จะคุยไงคุณแล้ว
ใช้อำนาจเกินขอบเขตอ่ะคุณเข้าใจคำคำว่าเกินขอบเขตไหม
บางวันเวลาเด็กมันมีเรื่องมีราวคุณทำไมมันมาดูไอ้
เกินไม่เกิน ไม่เกิน
ก็คุณลองไปขึ้นศาลกับผมสิใครก็ได้เนี่ย
ไม่เกินขอบเขตนะอันนี้อยู่ในขอบเขตของกฎหมายตำรวจ
ถ้าคุณว่าเกินเกินเขตคุณคุณก็ไปแจ้งความแค่นั้นเองผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกคุณจะทำแล้วก็ทำ
ปฏิบัติหน้าที่ไปตามขอบขอบเขตของกฎหมายอยู่แล้ว
ไป
ไม่ใช่ว่าคุณใส่ชุดแล้วทรงพลังนะผมบอกให้นะ
ไม่มีไม่มีผมไม่เคยมี
อย่าใส่ชุดแล้วทรงพลังนะ
ไปเราก็กลับไปที่ดนตรี ไปดูงานตรงนั้นจะมีเรื่องมีราวตรงนั้น
อย่าทรงพลัง รีบไปเลย ประชาชนเขาเกลียดกันจะตายอยู่แล้วเนี่ยทำตัวกันแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่อะ
ไปดูเนี่ยพวกคุณน่ะฮะข้อมูลพวกคุณเนี่ยอยู่เนี้ยฮะ เท่าไหร่ ไปเลย ผมมองหน้าอีกมองทำไม ไป จำกัดสิทธิเสรีภาพประชาชนไปไปไป